ต่อจากนี้ไปเนี่ยแต๋ง เจี๊ยบ ดี้วาไรตี้ 3 ฝ่ายจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว โอ้โห เพราะว่าเรามีน้องมาย
มายธนภร รัตนศศิวิมลค่ะ ตั้งแต่วันนี้ไปนะคะ จะมาขอฝากเนื้อฝากตัวในรายการแต๋ง เจี๊ยบ ดี้วาไรตี้ 3 ฝ่ายค่ะ
ยินดี
เด็กสมัยนี้เนี่ยค่ะเขาต้องมีชื่อกัน2พยางค์ขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าพยางค์เดียวมันเชย
อย่างพี่ดี้เนี่ยเมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้ชื่อดี้นะ
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
เขาชื่อเล็ก
อะไร
ทันสมัยมากเลยอะไรเล็ก
เป็นลูกคนเล็ก
อะไรเล็กคะ
ถามว่าอะไรเล็ก
ไม่เป็นไรมัน
พี่ดี้เขาชื่อดี้เนี่ยมายจะตั้งชื่อสองพยางค์ขึ้นไปว่า
สองพยางค์จะเป็นอะไรดีคะ
ดีดี
ดีดีโอ้
น่าแต๋ง
ตองแต่งอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆรู้หรือเปล่าว่าสมัยเนี้ยเด็กแต่งหน้าไปโรงเรียนแล้วนะ
ลูกพี่ก็แต่งแล้ว10 ขวบก็เอาแล้ว
เฮ้ย
ไวจังอะ
ที่หนักกว่านั้นคือลูกชายด้วย
ในโลกยุคโซเชียลเพราะว่าเขาเริ่มมีนิยายวายนิยายอย่างชายชายเนี่ยเขาก็จะมีแยกเป็นเมะเคะอะไรอย่างนี้เมะก็คือผู้ชายที่เป็นรุกค่ะส่วนเคะคือผู้ชายรับ
เอาไม่พออีก เอาละสิ
เฮ้ย ไม่เอาทั้งรุกทั้งรับทั้งสิ้น